นี่ครับ พอดีมื้อนี้เห็นฮังมิ้มเนาะครับเนาะ ฮังมิ้มหรือว่าเผิ้งน้อยนะครับเนาะ นี่มาเฮ็ดฮังไว้นี่ครับ น้ำผึ้งเดือน 5 เลยครับนี่ครับ เดือน 5 เมษาเฮานี่แหละครับผม โอ้ ฮังกำลังพอดีเลยครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งทรงนี่หัวน้ำหวานสิเต็มเลยแหละครับ พู้นนะครับ กำลังไต่ยุ่งยิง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 อยู่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเอาน้ำผึ้งเดือน 5 มาสู่ซิมครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเฮารอมือฉมังนะครับ มือฉมังกำลังมาครับ มาแล้ว บ่าวก๊อฟเฮามาแล้วครับ เฮ้ย มาพร้อมไหวิเศษ ไปแล้ว บ่าวก๊อฟปีนแล้ว คนเป็นผู้น้อยอยู่ มันนับน้ำหนักได้จักโลแล้วบันไดนี่
พอดี
พอดีเห็นปะ เอา มา อาวุธ แจกอาวุธ
การบักฮุ่ง
ใส่การบักฮุ่งพร้อม
เฮ้ย พุ่นแล้วเนาะ
โอ้ ว่ามันตี๋ใหญ่ ว่ามันตี๋ใหญ่หนีตาย เอา
ไปสิเมากว่ากันเอา
เออ บ่คนกับเผิ้งละ นี่มันตอดเด้อ
ฮะ
นี่มันตอดเด้อ
หายเลยเหรอ โอ้ย คืออะไร
คนบ่สูบยาเทื่อติ เอา ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก จ้า ตกใส่หัว การสูบบุหรี่ไม่ดีต่อร่างกายนะครับ อันนี้เอามาใส่โตเผิ้งซื่อๆ สิมาเอามิ้มนะครับ เออ น่ะ กำลังออก กำลังออก นี่ครับ เห็นปะ แตกยาวๆ ออก มันคือแห้งเนี่ยเนาะ ยังน้ำบ่น้อยเนาะ น้ำหวานยังบ่เนาะ อื้อหือ เป็นไง ยาวยิวยาวยิวออกครับ สูบคำใหญ่ๆ สูบคำใหญ่ๆ เอ้า บ่เผิ้งกับคนแล้วว่าเมาก่อนกันจังหวะนี้ เอา กอกแรกเบิดแล้วครับ กำลังต่อกอกสองแล้วครับนี่ ดังทวนๆ โอ้ เทิงครับ หัวมันครับท่านผู้ชม หัวน้ำหวานเทิงครับ ทีเด็ด ทีเด็ด มีตัวอ่อนพร้อมเด้อ เด้อ เอา สิได้หักเอาครับ สีก็ ฮังใหญ่เติบ พุ้นนะครับ หัวน้ำหวานเน้นๆ เลย ลงมา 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 อื้อหือ ทีเด็ดเลยครับท่านผู้ชม
โอ้ หัวบักใหญ่
เอา ตัวยังติดอยู่จังซี่ ตอดบ่นี่
บ่ติ บ่เหลือ
บ่รู้ติ
กวด กวด กวด
ปัดออกเลยบ่
แม่น
นี่ครับ โอ้ บินพึ่งๆ เลย หวานยังหลายอยู่เด้นะ บ่ย่านควัน ครับ เสียงฟึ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 งเลยครับ ก้อยมันงวนเลยครับ ไปสร้างฮังใหม่เด้อ ขอลิ้มลองรสชาติความหวานหน่อยเด้อ เอา พุ่นนะครับ โอ้โห ข้างล่าง <laughs> เดี๋ยวมาเฮ็ดฮังใหม่ครับ อยู่นี่เขาปลูกต้นไม้ไว้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะ มีเกสรดอกไม้หลายครับผม มันก็เลยมีฮังมิ้มมาอยู่ มีโตมิ้มมาเฮ็ดฮังอยู่ เดี๋ยวสิถ่ายสู่เบิ่งเรื่อยๆ ครับผม มีหลายฮังอยู่ <laughs> มื้อนี้จัดฮังนี้ก่อน น้ำผึ้งเดือนห้า
ผึ้งแท้ครับ ผึ้งแท้
กินกับข้าวก็ได้
ผึ้งมิ้มอันนี้เนาะ บ้านเฮาเอิ้น
เออ ดองเหล้าก็ได้ ทีเด็ด ทีเด็ด
เออ
โอ้ คักคักคัก ฮู้จักมุมกล้องเลยปะ ได้พอดีไปจังหวะนี้ ทีเด็ดเลย แบบแจ่มแบบแจ่ม ทีเด็ดทีเด็ด
เอาได้บ่
นะ นี่แล้วได้แล้ว
เอาไหนกัดได้บ่
น้ำลดแล้ว
หอมนี่เนาะ
เออ อื้อหือ ฉ่ำๆครับ ฉ่ำๆ ได้การครับ
โอ้ มันแข็งกว่าพี่น้อง
แซ่บกว่าซุมเพิ่นให้ขวดขายบ่
มา ต่างกันอยู่ดิ
ตัวน้ำตาลดิ น้ำเพิงอัน ขวดจักบาทครับติ ขวดละ 200 แม่นล่ะติ ลดได้บ่ยาย จัก 150 ติ โอ้ ลดบ่ได้ดิ ช่วงนี้น้ำตาลแพงเขาเจ้าว่า <laughs> น้ำเพิงแท้ติ มีโตอยู่บ่
นี่เนาะ
มีโตบ่ ตัวอ่อนนะ นี่ครับ ขาวๆนี่ครับ บ่แม่นหนอนนะครับนี่ ตัวอ่อนมิ่ม โอ้ ตัวน้ำตาลเข้าไปบัดนี้ จังเลย เยิ้มๆ โอ้ย หวานปะทะมันบัดนี้
ว้า
คัก ทีเด็ดเลย แบบแซ่บ แบบแซ่บ คาราเมลมัน ตัวอ่อนออกมาครับ แบบเด็ดเลย อันนี้บ่แม่นเบิดบ่ครับทางนี้
แม่น อันเนี้ยมันน่าจะเป็นเผิ้งแล้วมั้ง
เป็นตัวแล้วบ่
มันเป็นตัวใหญ่ไหม น่าจะเป็นเผิ้งเหรอ
บ่ดอก บ่ดอก นั่นดิ ของแซ่บเลยนี่
นั่นแหละ อันนี้มันเป็นออกสิไปหาทางเผิ้งแล้ว
นี่เหรอ ทีเด็ด โอ้ นี่ย่อยออกเบิดแล้ววะ เฮ็ดไว้ถ่าให้คนนั่งนะครับเด้อ ซอยถี่คาเฟ่เฮากำลังก่อสร้างอยู่ครับ มันเป็นซุ้มนั่งกินข้าวครับผม อยู่ข้างหลังมันคือดอก ถ้าเที่ยวผู้ใดอยากถ่ายรูปจังซี่นะ แบบเป็นช่องคาเฟ่ประมาณนี้นะ อยากถ่ายรูปนั่งแบบสวยๆ แจ่มๆ โอ้ นะครับ ฝ้าถ้ามันก็เฮ็ดไปเบิดแล้วครับนี่ เฮ็ดเป็นหลัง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 ไปเรื่อยครับ ที่นี่พ้อกันสั้นเท่านี้ก่อนครับ คุณห้าหุ่นกำลังสร้างอยู่บ่ทันแล้วครับ ครับ คุณนะ คุณนะ มองคาเฟ่แต่ว่ามีกาแฟเด้ สิขายอาหารอีสานหนักๆเลย กับแกล้มรสจัดๆ ผู้ใดมักของแซ่บของรสจัด มาเจอนั่งที่แบบเด็ดๆ คือยังในคลิปเลยครับ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ